อยู่ด้วยกันได้สี่แบบ ขึ้นมากราบไหว้องค์หลวงปู่ด้านบนนี้นะครับนั่งที่ใต้ศาลาเย็นๆสบายๆ
ไปพี่น้องจ้า พามา ทำบุญเนาะมาเที่ยวก็ว่าได้
แล้วก็จุดกราบไหว้ที่สามนะครับคือบ้านพี่ไข่บ้านพี่ไข่ก็จะอยู่ข้างศาลาแดงญี่ปุ่น
วัดหลวงปู่ทวดจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ชมความสวยงาม
ทุกคนก็ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันได้นะ วันนี้ร้านค้าเรามีอะไรขายมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ชมบรรยากาศไปนำกันค่ะพี่น้องจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเดียว
นี่ทางเขานะเพิ่งจะมาถึง
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับแล้วก็ข้าวผัดกะเพรา
ทางเขาไปใน
ที่สำคัญคือรายได้ทุกบาทนะครับเข้าหลวงปู่ทั้งหมดเลย
สถานที่วัดพี่น้อง เบิ่งป่า ดูปลาพี่น้องจ๋า ปลาลายพี่น้อง ชมบรรยากาศในวัด บรรยากาศดีพี่น้อง อันไหนอะ ยินดีต้อนรับพี่น้องนี่นะเพิ่นเขียนไว้แต่ว่าดอกไม้ อยู่ด้านหน้าอุโบสถ
ก็แชร์กันไปได้นะครับนำรูปสวยๆหล่อๆของเรา แชร์ลงไปในโลกโซเชียลนะ การที่เราพาคนเข้าวัดได้นี่กุศลสูงนะครับ
สวยๆ
แนะนำเลยไปวัดไหนก็ลองทำกันดู
ชมบรรยากาศพี่น้องสวยงามเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้องจ้ะ
เที่ยงแล้วนะครับใครอยากทานอาหารก็แวะไปทานได้ ร้านค้าที่อยู่ในศูนย์อาหารทั้งหมดนะครับรายได้เข้าหลวงปู่ทุกบาทนะครับ
ไปพี่น้องตรงกลาง
ได้อิ่มได้อร่อยและได้บุญด้วยนะครับแวะไปทานกันดู
ไปพี่น้องไปทำบุญกันจ้ะ
วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวเส้นเดียวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ
นี่เด้อบริเวณข้างนอกพี่น้อง
ราคา 20 บาทนะครับ
พาพี่น้องมาทำบุญนะคะไหว้พระ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่หรือเรียกกันว่าต้มเส้นนะฮะ ก็แวะไปทานกันได้ ข้าวผัดกะเพรา หมูสับไข่ดาวที่เราผัดใหม่ทุกจานเลยนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียน เติมน้ำมันตะเกียง เราจะเอาอะไร ไปไหว้พระก่อนก็ได้ค่อยมาเติม เติมก่อนก็ได้มา
แม่ถึงไหมลูกมาแม่ถือให้
อันนี้หมอนุบอกว่าเติมน้ำมันตะเกียงอันนี้พี่มา เติมน้ำมันตะเกียง
ร่มกันแดดนะครับ สามารถหยิบใช้ได้นะครับร่มกันแดดที่อยู่ตรงตู้ไอศกรีมนะครับ
เติมน้ำมันตะเกียงก่อนเลยทั้งไม่ทำบุญเนาะ
หยิบร่มใช้กันได้นะครับ
ติดทุกก้านยัง
ถ้าที่ เอาไปคืนก็สามารถไปคืนใกล้ๆกับรถเราได้เลยนะครับ
พ่อใส่ไหม
ถ้าอยู่แถวลานจอดรถก็เอาแขวนไว้กับ
เติมไหมเนี่ย จะเติมไหมอ่ะ
ต้นไม้หรือกับราวที่เรามีไว้ให้ที่ใกล้ๆลานจอดรถได้เลย เดี๋ยวคนที่มาถึงเขาก็จะได้หยิบใช้ต่อนะครับ ลมแดดก็ จุดที่หนึ่งนะครับจะกราบไหว้ศาลหลวงพ่อที่ศาลามังกรก่อนใช้ดอกไม้กับธูป 3 ดอกที่เต็นท์ส้มนะครับ
ไม่ได้เอามา ไหว้หลวงพ่อพี่น้อง
ขึ้นกราบไหว้ท่าน แล้วก็จุดที่สองนะครับ การกราบไหว้หลวงปู่ทวด เราจะขึ้นเริ่มต้นแค่20 บาทเองนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนะครับ เข้าไปสั่งทานกันได้ กาแฟสดกาแฟเย็น
อันนั้นดูอะไร ดูเต่าใช่ไหมพ่อ
หรือว่าน้ำสีต่างๆก็ไปหาทาน
เต่าหรือตะภาพน้ำ
เต่าเต่า
กัน
เต่า
เต่านอนพี่น้องจ๋า
เชิญส่งน้ำพระกันก่อนนะครับใครที่ขึ้นมาด้านบนนะส่งน้ำพระอาบน้ำพระกันก่อนนะครับ
เต่านอนเลยค่ะเดี๋ยวเห็นบ่ เต่านอนพี่น้องนิ่งสงบเลย น้ำผุดเลยพี่น้อง
มีปูด้วยนะ
สวยๆงามๆจ้ะ
ปูมาจากบางปู
หลวงปู่ทวดบูรพาพี่น้อง
ปู
อันนี้ปูด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวลงมาค่อยมาถ่ายพ่อง เดี๋ยวลงมาค่อยมาถ่าย ให้ถ่ายคลิปยาวไปก่อนนะ ไปเดินหน้าโอ้งดงาม ทางเขา
ทางเข้าสวยงาม ร่ม
ร่มรื่นโอ้ร่มรื่น เย็นเย็นพี่น้องตรงนี้ตากแดดก็ร้อนเนาะฟ้าเขาห่มก็เย็นคือว่าล่ะ
เย็นทานกันได้เลยนะครับในอาคารสีส้มนะเป็นโรงทานนะครับญาติโยมก็นำน้ำมาถวายหลวงพ่อทำโรงทานไม่ขาดสายทุกปี
ทำบุญส่งน้ำพระก่อนค่ะ
ใส่รองเท้าแล้วเดินเข้าทางด้านซ้ายนะครับ เดินเข้าทางด้านซ้ายตามทางสีแดงไปได้เลยนะครับพอครบหนึ่งรอบก็เข้า เชิญส่งน้ำพระอาบน้ำพระก่อนนะครับสำหรับใครที่มาเป็นครั้งแรกนะครับ น้ำดื่มน้ำเย็นก็หยิบทานกันได้ในอาคารสีส้มนะครับ ใครอยากจะใช้น้ำมนต์ก็ไปตักเอานะฮะเรามีภาชนะให้ใส่ท่าน เอาไปใช้กันได้ ร้านค้านะครับเดินตามเสาแดงญี่ปุ่นไปก็จะเจอนะกาแฟสดต่างๆก๋วยเตี๋ยวเส้นเดียว แล้วก็วันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยทางด้านหลังบ้านพี่ไข่ เป็นห้องน้ำเล็กนะครับ1จุด ห้องน้ำใหญ่จะอยู่ที่ลานจอดรถที่1นะครับเป็นห้องน้ำใหญ่ ตรงนั้นจะมีหลายห้องเลยนะฮะ ใคร รีบๆก็ไปที่ห้องน้ำใหญ่ได้เลยนะครับ วัตถุมงคลก็อยู่ในอาคารสีส้มเช่นกัน ใครอยากจะไปดูพระบูชาดูสร้อยดูกำไลอะไรก็ลองเข้าไปดูนะครับราคาบอกได้เลยว่าหลวงพ่อท่าน ให้จำหน่ายไม่แพง
ทำบุญ หยอดตู้พี่น้องจ้ะไหว้พระหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิมสิริโก เรื่องบรรยากาศพี่น้อง มุมปุ่นก็สวยพี่น้องจ้านั่นนะ น้ำตกสิมีน้ำตกเนาะพี่น้อง เป็นจุด ชมวิวเช็คอินถ่ายรูปพี่น้องจ้า
ก็สำหรับท่านที่เดินทางมาใหม่นะครับกราบไหว้กับหลวงพ่อก่อนนะครับ
สระน้ำ สระน้ำก็สิมี
เสร็จแล้วนะครับที่จะกราบไหว้หลวงปู่ทวดบูรพา
ต้นบัวหรือดอกบัวพี่น้องกลางแม่น้ำนั่นจ้ะ
หรือหลวงปู่ทวดเหยียบหัวก็อยู่ที่สองนะครับ แล้วก็บ้านพี่ไข่
พาชมนะคะพี่น้องจ้ะ
หรือไอ้ไข่นะฮะเป็นจุดที่สาม
ขอพรนะคะเรื่องค้าขายพี่น้อง อนุญาตทศพล อ้าพี่น้องเบิ่งเป็ด เป็ดขาว อันนั้นเครื่องปั่นน้ำ เครื่องปั่นน้ำน้ำตกพี่น้อง เป็ดกับกาบ ไหว้พระ สี่ทิศพี่น้อง ไหว้พระสี่ทิศเนาะ รอบพระอันหลวงปู่ทวด อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งผ่านมาแล้วไหว้มาแล้วสองจุด อันนี้จุดที่สามพี่น้องจ้ะ